รู้แล้วต้องรีบทำตาม แม่ครัวร้านดังเผย เคล็ดลับเมนูปลาให้อร่อย เพียงสี่อย่างเอาอยู่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อพูดถึงอาหารที่ดีต่อสุขภาพ หนึ่งในนั้นก็คงต้องยกให้กับเนื้อปลา เพราะปลาเป็นอาหารที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญ ทั้งโปรตีน วิตามินดี และเป็นแหล่งรวมของกรดไขมันโอเมก้าสาม ซึ่งสารอาหารชนิดนี้มีส่วนสำคัญในการทำหน้าที่บำรุงระบบประสาทและสมอง ดังนั้นการที่ร่างกายได้รับสารอาหารดีๆจากเนื้อปลาเป็นประจำทุกวัน จะมีส่วนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย ช่วยเสริมสร้างร่างกายให้มีการพัฒนาในด้านต่างๆที่ดี อีกทั้งยังช่วยป้องกันคอหอยพอก ช่วยให้ผิวพรรณดี ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ช่วยให้นอนหลับสบาย ช่วยลดความเสี่ยงการเสื่อมสภาพของดวงตา และที่สำคัญปลาเป็นแหล่งรวมของโปรตีนชั้นดี เมื่อร่างกายได้รับเข้าไปก็สามารถย่อยได้ง่าย และเมื่อระบบย่อยอาหารทำงานไม่หนัก นั่นก็ส่งผลให้การดูดซึมสารอาหารนำไปใช้งานได้ดีขึ้น ดังนั้นเมื่อรู้ว่าการกินปลามีประโยชน์ต่อสุขภาพมากขนาดนี้ เมนูที่ควรทานให้ได้เป็นประจำเห็นทีคงจะต้องเป็นเมนูปลากันแล้วนะคะ และเมื่อพูดถึงเมนูปลา วันนี้สุดติ่งมีเคล็ดไม่ลับจากแม่ครัวร้านดังมาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ เมื่อต้องทำเมนูนึ่งปลา สูตรการทำง่ายๆ ก็จะช่วยให้เมนูนึ่งปลาอร่อยมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ ว่าแต่จะมีสูตรในการทำอย่างไรบ้างนั้น มาดูกันค่ะ หนึ่ง เคล็ดลับการเลือกซื้อปลา ปลาซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะถ้าหากเลือกซื้อปลาที่สดใหม่ ไม่ว่าจะทำเมนูไหนก็อร่อยทุกเมนู แต่ถ้าหากปลาไม่สดใหม่ ต่อให้ใส่เครื่องเทศแบบครบเครื่อง ยังไงก็อร่อยได้ไม่สุด ดังนั้นการเลือกซื้อปลาสดใหม่ ก็มีวิธีการเลือกซื้อที่ง่ายมาก อันดับแรกเลยก็ต้องดูที่เนื้อปลาว่าเนื้อปลาแน่น ไม่เละ โดยให้ใช้มือกดลงไปที่ตัวปลา ถ้าหากเนื้อปลาเด้งกลับอย่างรวดเร็ว ไม่มีรอยบุ๋มนั่นแสดงว่าปลายังคงสดใหม่อยู่ และต่อไปให้สังเกตที่ตาปลา ตาปลาจะต้องกลมใส ไม่ขุ่นหรือไม่หลุดออกจนโบ และจากนั้นให้สังเกตที่เหงือกปลา เหงือกปลาจะต้องเป็นสีแดงสด ไม่เขียวคล้ำ และในส่วนของเกล็ดปลาจะต้องเรียบไม่หลุดออกจากตัวปลา บริเวณใต้ท้องปลาจะต้องไม่แตก และกลิ่นปลาจะต้องมีกลิ่นคาวธรรมชาติไม่ใช่กลิ่นเหม็นเน่า แค่นี้ก็จะได้ปลาที่สดใหม่แล้วล่ะค่ะ สอง ก่อนนึ่งปลาควรทาเกลือและน้ำมะนาวที่ตัวปลาก่อน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเมนูนึ่งปลาก็จะมีสูตรในการนึ่งที่แตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะปรุงด้วยเครื่องปรุงหลายอย่าง แต่ทว่าสำหรับเคล็ดลับจากแม่ครัวร้านดัง แนะนำว่าให้ใช้เกลือและมะนาวทาลงบนตัวปลาให้ทั่ว ก่อนที่จะนำไปนึ่ง เพราะการทำเช่นนี้จะช่วยจัดการกับกลิ่นคาวบนตัวปลาได้อย่างดีเยี่ยม แต่ถ้าหากไม่มีมะนาวก็แนะนำให้ใช้น้ำส้มสายชูแทนก็ได้ ก็สามารถช่วยดับกลิ่นคาวปลาได้เช่นกันค่ะ สาม เลือกใช้สมุนไพรในการดับกลิ่นคาวปลา หลังจากที่ใช้มะนาวและเกลือทาลงบนตัวปลาเพื่อช่วยดับกลิ่นคาวปลาแล้ว แนะนำว่าให้เลือกใช้สมุนไพรในการนึ่งด้วย เพราะสมุนไพรนอกจากจะมีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพแล้ว ยังมีส่วนช่วยดับกลิ่นคาวปลา และเพิ่มความหอมให้กับเมนูนึ่งปลามากขึ้นอีกด้วย ก่อนที่จะนึ่งปลาแนะนำว่าให้ใส่ตะไคร้ ใบโหระพา ใบกะเพรา และกระเทียม โรยลงบนตัวปลา แล้วก็ให้นึ่งปลาตามปกติได้เลย ซึ่งการใส่สมุนไพรเหล่านี้ลงไป จะช่วยเพิ่มความหอม และดับกลิ่นคาวปลาได้อย่างดีเยี่ยม อีกทั้งสมุนไพรเมื่อสุกแล้วก็สามารถนำมาทานได้ด้วย ก็ยิ่งเป็นการเพิ่มความอร่อยให้กับเมนูนึ่งปลา และที่สำคัญได้สารอาหารที่ดีจากสมุนไพรอีกด้วยค่ะ สี่ ขั้นตอนการนึ่งปลาต้องใส่ใจ ซึ่งขั้นตอนนี้หลายท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งเคล็ดลับในการทำเมนูนึ่งปลาให้อร่อยมากขึ้น และไม่เหม็นกลิ่นคาวปลา แนะนำว่าก่อนที่จะนำปลาลงไปนึ่ง ควรตั้งน้ำให้เดือดจัดเสียก่อน และจะต้องใช้ไฟแรงในการนึ่งด้วย เมื่อน้ำเดือดจัดแล้วถึงค่อยนำปลาลงไปนึ่ง สาเหตุที่ต้องตั้งน้ำให้เดือดจัดก่อน ก็เพราะว่าไอน้ำที่ร้อนจัดนั้นจะช่วยดับกลิ่นคาวปลาที่หลงเหลืออยู่ให้หายไปได้ และที่สำคัญระหว่างที่กำลังนึ่งปลาอยู่นั้น แนะนำว่าให้เปิดฝาหม้อบ่อยๆ เพื่อให้ไอน้ำออกจากตัวปลา เป็นการช่วยดับกลิ่นคาวปลาที่หลงเหลืออยู่ เพียงแค่ทำตามขั้นตอนเหล่านี้ เมนูนึ่งปลาของคุณพ่อบ้านและคุณแม่บ้านทั้งหลาย ก็จะหอม อร่อยและน่ากินมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ